3. ตติยปัณณาส 1. สมณสัญญาวรรค หมวดว่าด้วยสมณสัญญา 1. สมณสัญญาสูตร ว่าด้วยสมณสัญญา 101 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สมณสัญญาสามประการนี้ ที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้วย่อมให้ทำเจ็ดประการบริบูรณ์ สมณสัญญาสามประการอะไรบ้าง คือ สมณสัญญาว่า 1. เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์ 2. ชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น 3. มารยาทอย่างอื่นที่เราควรทำมีอยู่ สมณสัญญาสามประการนี้แล ที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมให้ทำเจ็ดประการบริบูรณ์ ทำเจ็ดประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้มีปกติทำต่อเนื่อง ประพฤติต่อเนื่องเป็นนิจในศีลทั้งหลาย 2. เป็นผู้ไม่มีอภิชา ความเพ่งเล็งอยากได้ของเขา 3. เป็นผู้ไม่มีพยาบาท ความคิดร้าย 4. เป็นผู้ไม่มีมานะ ความถือตัว 5. เป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา 6. เป็นผู้มีการพิจารณาปัจจัยทั้งหลายอันเป็นบริขารแห่งชีวิตว่า ปัจจัยเหล่านี้มีประโยชน์เช่นนี้ แล้วจึงบริโภค 7. เป็นผู้ปรารภความเพียร ภิกษุทั้งหลาย สมณสัญญาสามประการนี้แล ที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมให้ทำเจ็ดประการนี้บริบูรณ์ สมณสัญญาสูตรที่1จบ